จะทำทุกอย่างเพื่อแผ่นดินบรรพบุรุษ ในเมืองสตราสบูร์ก ประเทศฝรั่งเศส มีเด็กชายผู้เติบโตพร้อมลูก football ที่เท้า ทว่าในหัวใจเขามีอีกบ้านเกิด แผ่นดิน laos อยู่ในกายและจิตวิญญาณของเขา นั่นคือ Roman Angot นักเตะดาวรุ่งเชื้อสาย laos ที่พร้อมเดินทางข้ามขอบฟ้า เพื่อลงสนามถวายเกียรติแด่บรรพบุรุษ Roman Angot เกิดปี 2001 ในสตราสบูร์ก ความสูง 184 เซนติเมตร ตำแหน่งหลักคือมิดฟิลด์ตัวรุก แบกแรงบันดาลใจจากบรรพบุรุษในดินแดนล้านช้าง แม้ชีวิตส่วนใหญ่ผ่านการฝึกในแวดวง football เยาวชนของฝรั่งเศส AS เกิร์สฮาม FC รอสเฟล เรซซิ่งสตราสบูร์ก เป็นต้น แต่หัวใจของเขากลับโหยหาบ้านเกิดที่ไม่ได้เกิดที่นั่น ปี 2025 เขาย้ายไปเล่นให้กับ SV Linz ในเยอรมนี ซึ่งเป็นลีกระดับท้องถิ่น ถึงจะเป็นแค่ลีกระดับ 6 แต่มันคือโอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวตนในสโมสรอาชีพ ทว่าเป้าหมายที่แท้จริง คือสีเสื้อที่สวมเกียรติ ทีมชาติ laos ในเดือนมีนาคม 2025 เขาได้รับใช้ชาติอย่างเป็นทางการ เดบิวต์ให้ทีมชาติ laos ชุดใหญ่ ลงสนามในแมตช์กระชับมิตรกับศรีลังกา 20 มีนาคม 2025 และรอบคัดเลือกเอเชียนคัพกับเวียดนาม 25 มีนาคม 2025 โดยลงเล่นครับ 2 นัด แม้ยังไม่ได้ทำประตู แต่ใจของเขากลับสว่างไสวกว่าใครๆ ก่อนหน้านั้น เขาลงเล่นให้ทีมชาติชุดเยาวชน U22 ในรายการซีเกมส์ ลงสนาม 4 นัด ยิงได้ 1 ประตู และชุด U23 อีก 2 นัด เป็นเครื่องยืนยันว่าเส้นทางของเขาเต็มไปด้วยการพิสูจน์ตัวเองในชื่อทีมชาติ laos ไม่ว่าลูก football จะนำเขาไปที่ใด แต่หัวใจหนึ่งดวงของ romanAngot คือ แผ่นดินล้านช้าง ในฝรั่งเศส สตราสบูร์กคือบ้านเกิดของเขา แต่เมื่อหัวใจกระซิบว่า เราเป็นหนึ่งในล้านช้าง เขาเดินข้ามทะเลไปยังเส้นทางอันท้าทายเพื่อชื่อ laos ลีกที่ต่ำที่สุดไม่สำคัญ เพราะเขากำลังเล่นเพื่อความฝันที่สูงที่สุด โรมันลงสนามในชุดทีมชาติครั้งแรกในเดือนมีนาคม 2025 แม้จะยังไม่ได้ทำประตู แต่ความกล้าและหัวใจคือสิ่งที่ชนะใจคนทั้งประเทศ คุณจะทำเพื่อแผ่นดินบรรพบุรุษได้มากแค่ไหน ถ้าคุณคือ romanAngot คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้บ้านเกิดภูมิใจ